ครับมากันที่เรื่องของวัคซีนทางเลือกกันบ้างนะครับซิโนฟาร์มนะครับล็อตแรกจำนวน 1 ล้านโดสตอนนี้เดินทางมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาและจะสามารถเริ่มบริการฉีดได้ในช่วงวันที่ 25 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับโดยไปดูรายละเอียดนะครับที่เพจ Facebook ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขามีการรายงานนะครับว่าวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มล็อตแรกนะครับจำนวน 1 ล้านโดสเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับโดยมีพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภชนะครับรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และคณะไปรอรับเลย โดยวัคซีนนะครับถูกขนส่งมาโดยเที่ยวบินขนส่งสินค้า TG 8669 เที่ยวบินที่1นะครับจำนวน 500,000 โดสออกจากปักกิ่งมาเลยนะครับที่จีนเวลาประมาณ 5:30 ตามเวลาท้องถิ่นแล้วมาถึงประเทศไทยในช่วง 9:03 น.นั่นคือเที่ยวบินแรกจำนวน 500,000 โดสนะครับและเที่ยวบินที่ 2 ขนส่งโดยบริษัทเป็นเที่ยวบินขนส่งสินค้านะครับ TG 675 จำนวนอีก 500,000 โดสออกจากปักกิ่งนะครับที่จีนเนี่ยเวลาประมาณ 6:30 ตามเวลาท้องถิ่นเรียกว่าตามกันมาติดๆเลยนะครับมาถึงไทยตอนประมาณ 10:04 น.พอมาถึงแล้วนะครับก็ลำเลียงไปที่ตู้ควบคุมอุณหภูมิบรรจุวัคซีนขึ้นรถขนส่งไปยังสถานที่เก็บนะครับหรือว่าคลังวัคซีนของบริษัท ไบโอจีนีเท็กซ์ จำกัดเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคุณภาพของวัคซีนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อนที่จะกระจายจัดส่งไปสู่โรงพยาบาลต่างๆที่รับฉีดให้กับองค์กรที่ได้รับจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มในวันที่ 23-24 มิถุนายน 2564 เพราะฉะนั้นนะครับก็จะสามารถเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ส่วนระบบการฉีดวัคซีนของภาครัฐนะครับเรื่องนี้ทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยนายฉัตรชัยพรหมเลิศก็มีหนังสือด่วนที่สุดไปเลยนะครับขอให้ทุกจังหวัดเนี่ยนำข้อมูลการขอรับสนับสนุนวัคซีนตามที่ส่วนราชการหลายหน่วยงานและภาคเอกชนแจ้งความประสงค์เพื่อให้ไปฉีดให้กับบุคลากรในสังกัดไปประกอบการวางแผนและวางระบบการบริหารการฉีดวัคซีนเพื่อที่จะให้เป็นมาตรฐานเดียวกันครอบคลุมทั่วถึงและไม่เลือกปฏิบัติโดยจะยึดหลักลำดับความสำคัญของกลุ่มเป้าหมายตามมติของสบคนะครับกลุ่มลำดับที่ว่าก็คือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนี้อันแรกเลยนะครับเจ้าหน้าที่ด่านหน้าถัดมานะครับรวมไปถึงกลุ่มอาชีพเสี่ยงติดเชื้อและกิจกรรมที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชน ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปกลุ่มผู้มีโรคประจำตัว 7 โรคเสี่ยงและประชาชนทั่วไปอันนี้คือเรียงลำดับความ ในการฉีดเลยนะครับรวมไปถึงการสร้างความรับรู้ให้กับภาครัฐและเอกชนที่มีบุคลากรอยู่ในหลายจังหวัดองค์กรระหว่างประเทศหรือหน่วยงานต่างชาติที่ติดต่อผ่านกระทรวงการต่างประเทศสามารถที่จะแจ้งขอรับวัคซีนไปฉีดให้กับบุคลากรในสังกัดได้โดยหาสถานพยาบาลรองรับการฉีดได้เองพร้อมกับขอให้เพิ่มการเข้าถึงและให้ผู้ประกันตนได้รับการฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุดด้วยรวมทั้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจัดทำเป็นแผนเผชิญสถานการณ์นะครับ ที่มีบุคลากรจำนวนมากและก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 เป็นกลุ่มก้อนเพื่อที่จะให้สามารถควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ